รีวิวเครื่องเล่นเทป ซี ดี แล้วก็ Line In นะฮะ เทป ซี ดี วิทยุ Line In สี่ระบบนะ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ หูฟังเสียบปกติ รูนี้เป็นรู เอ ยู เอ็กซ์ ก็คือ Line In นะฮะ ต่อจากโทรศัพท์เพื่อเข้าอัดในม้วนเทปได้เลยนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ ภาพสินค้าเป็นสินค้ามือสองนะ มีรอยบ้างนะครับ ตามกาลเวลานะครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับ เนี่ยลำโพงฝั่งนี้จะมีรอยเป็นสีนะ สีติดสีสนิมหน่อยนะฮะ มีรอยบ้างขอคนรับได้นะฮะ งดดราม่านะครับ สินค้ามือสองนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบ Line In นะฮะ อ่า ซ้ายสุดนี้เป็นเทปนะฮะ ถัดมาเป็นวิทยุ ต่อไปเป็น ซี ดี แล้วขวาสุดเป็น Line In นะฮะ เดี๋ยวผมจะทดสอบต่อจากวิทยุเครื่องนี้ ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์เข้าได้เลยนะ โดยใช้แจ็คตัวนี้นะฮะ แจ็ค ยู เอ เอ็กซ์ นะฮะ to เอ ยู เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับ เปิดเสียบเข้านี่แล้วก็ต่อได้เลย เลื่อนมาทางขวาสุดนะครับ
แต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับยกเว้นวันหยุดราชการนั่นเอง
อันนี้ผมต่อจากเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้เสียงดีฮะมีระบบ surround มีระบบสเตอริโอฮะ
คุณผู้ฟังครับจาก การการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
สามารถอัดจากโทรศัพท์ลงเทปอัดจากวิทยุลงเทปอัดจากซีดีลงเทปได้นะครับ
สองพันสิบเก้าที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ทางสมาชิกวุฒิสภานะครับ ก็มีความห่วงใยต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ทดสอบอัดนะฮะอัดจาก Line In ลงเทปนะครับ
จึงได้มีการจัดโครงการ สิบเก้า ขึ้น โดยสมาชิกวุฒิสภานะครับ ก็ได้ร่วมกันบริจาคเงินร่วมกันกว่า สอง
ทดสอบฟังที่อัดจาก Line In นะครับ นะฮะที่อัดจาก
สิบเก้าขึ้น
Line In เมื่อกี้นะครับอันนี้ผมถอดออกแล้วนะฮะ
โดยสมาชิกวุฒิสภานะครับ ก็ได้ร่วมกันบริจาคเงิน
ลูกค้าสามารถเปิดจาก YouTube นะ
ร่วม
จากโทรศัพท์เพื่อเข้ามาอัดในม้วนเทปได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นวิทยุฮะ เลื่อนมาอีกถัดหนึ่งนะฮะ
คนที่หนึ่ง พร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภา
วิทยุเป็นระบบสเตอริโอ ไฟสเตอริโอติดปกตินะครับ
ก็ได้ลงพื้นที่ชุมชนเฟื่องฟ้าพัฒนาเขตประเวศ
วิทยุเป็นคลื่นสั้นนะครับ ถึงประมาณเก้าสิบจุดห้า
มอบถุงยังชีพให้กับ
เมกะเฮิรตซ์นะครับ
รุ่นเนี่ยจะอยู่ประมา
คลื่นบ้านเราถึงแค่ประมาณเก้าสิบจุดห้า
ณหนึ่งพันคนนะ
นะครับ
บางครั้งถ้าเกิดว่าโค้ชเองติด
เดี๋ยวทดสอบระบบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
ภารกิจหรือว่าโค้ชเองไม่สามารถที่จะมาแบ่งปันได้ ตรงนี้ครับอาจจะต้องเลื่อนไปอีกเนี่ยครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ฟังอยู่ผมแนะนำเลยนะครับว่าในรอบนี้ห้องเรียนยังพอมีนะครับในการที่จะเข้าเรียนรู้นะครับ
จัดให้ดูทุกระบบนะครับ ว่าอัดลงเทปได้ปกตินะฮะ ไฟสเตอริโอติดปกตินะฮะ สามารถเลื่อนมันเป็นโมโนได้นะ
อยากจะให้รีบลงทะเบียนกันนะครับ
แล้วก็ ขวาสุดเป็นสเตอริโอนะฮะ
ที่ at sign นะครับ มี at นะครับตัว A เล็กๆนะครับนำหน้า
ส่วนนี้เป็น ธรรมดา ส เตอริโอธรรมดา
M A O เก้าเก้าอ่านว่า
อันนี้เป็น surround นะฮะ
at
ทดสอบฟังที่อัดจากวิทยุนะครับ
มี at นะครับตัว
นี่ฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
A เล็กๆนะครับนำหน้า M A O เก้าเก้า อ่านว่า
ต่อไปเป็นระบบ ซี ดี นะฮะ เลื่อนมาอันที่สามเป็น ซี ดี นะครับ ซี ดี หน้าจอติดปกตินะฮะ จะมีรอยขีดบ้างข้างในนะฮะ กดเครื่องนี้อ่านเร็วฮะ เสียงดีนะครับ รองรับ Audio Disc นะครับ ไม่รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ เสียงดีมากฮะอันนี้กดขึ้นนี่เป็น เสียงธรรมดากดลงจะเป็น stereo surround เสียงจะมีมิติขึ้นนะ เดี๋ยวทดสอบอัดนะฮะ ถ้ากดอัดมันจะเริ่มใหม่นะครับ ทดสอบฟังที่อัดเมื่อกี้นะครับจาก ซี ดี นะครับ นะฮะอาจจะ ซี ดี เมื่อกี้นะฮะ นะฮะเดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ ตัวนี้สายพานใหม่ก็หน้าก็หลังได้ปกติอัดได้ปกติทุกอย่างนะฮะ อันนี้เสียงเทปนะเสียงดีมากนะ มีหูหิ้วให้นะฮะ นี่เป็น Toshiba Model TY-CDS ห้า นะฮะ หูฟังเสียบปกติมี ยู เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ ต่อจากโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะครับ เพื่ออัดลงเทปนะฮะ เทปกอหน้ากอหลังได้ปกติหมดนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ